คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่คุณครูหลาย ๆ ท่านรอคอยนะครับ นั่นก็คือการนำแบบทดสอบที่สร้างจากเว็บไซต์ testmoz ไปใช้งานจริง และดูผลลัพธ์ผลคะแนนไปเรียนรู้พร้อม ๆ กันในคลิปนี้ครับ สร้างแบบทดสอบออนไลน์ในเว็บไซต์ testmoz กันแล้วใช่ไหมครับ สวัสดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT shared นะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นตอนที่ สาม ของเว็บไซต์ testmoz นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ หนึ่ง และคลิปที่สองเนี่ยแนะนำให้ย้อนกลับไปดูก่อนนะครับผมเพื่อที่จะมาต่อกันในคลิปนี้ได้อย่างดีที่สุดนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะเรียนรู้วิธีการนำแบบทดสอบที่เราสร้างเนี่ยไปใช้ส่งให้นักเรียนอย่างไร นักเรียนต้องเข้าระบบยังไง เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วคุณครูจะดูผลลัพธ์ผลคะแนนของนักเรียนได้ที่ไหน และเรื่องสำคัญที่จำเป็นนะครับ และเป็นประโยชน์ที่ครูต้องรู้ในเรื่องอื่นๆ ทั้งหมดจะอยู่ในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องที่สำคัญและจำเป็นก่อนครับ อย่างที่เราทราบกันแล้วนะครับ ในคลิปที่ หนึ่ง และคลิปที่ สอง ว่าเว็บไซต์ testmoz เนี่ยจะไม่สามารถสมัครสมาชิกได้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราไม่ได้สมัครสมาชิก และเข้าระบบก่อนสร้างข้อสอบเนี่ย ข้อสอบก็จะไม่ถูกบันทึกไว้ในระบบนะครับ คือพูดง่ายๆว่าเราไม่สามารถเข้าไปในระบบได้ เราก็ไม่สามารถเจอสิ่งที่เราสร้างไว้ได้ คำถามคือนะครับทำอย่างไรเราถึงจะสามารถกลับมาดูสิ่งที่เราสร้างไว้ได้ กลับมาแก้ไขได้ กลับมาจัดการได้ วิธีการมีดังต่อไปนี้นะครับ ใครที่ดูคลิปที่สองนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ผมอยู่ที่หน้า แดชบอร์ด นะครับ อยู่ที่หน้าแดชบอร์ดของแบบทดสอบที่สร้าง เวลาที่เราต้องการจะบันทึกสิ่งที่เราสร้างเอาไว้เนี่ย เราต้องบันทึกเป็นลิงก์ เราต้องบันทึกเป็นลิงก์หรือ ยู อาร์ แอล นะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับ ให้กดไปที่เมนู Publish นะครับ แล้วทำการคัดลอกลิงก์ตรงนี้ครับ ข้างบนนะครับ ทั้งหมดเลย แล้วในที่นี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้บันทึกเอาไว้ในโปรแกรมง่ายๆนะครับ หรือว่าเว็บไซต์ง่ายๆ อย่าง Padlet ก็ได้นะครับ อย่าง Padlet ก็ได้ หรือใครจะบันทึกไว้ใน Google Sheet บันทึกไว้ในโปรแกรม Microsoft Word ก็ได้ แต่ถ้าเกิดแนะนำนะครับ ผมแนะนำให้ลองเรียนรู้แล้วก็ใช้ Padlet ดูนะครับ จะให้ง่ายเนี่ยก็แนะนำให้พิมพ์นะครับ ในส่วนของชื่อของแบบทดสอบลงไปด้วยจะได้รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ แล้วก็นำลิงก์ที่เราคัดลอกมาวาง ตรงนี้จะกดนำออกก็ได้นะครับ ให้เหลือแต่ลิงก์อย่างเดียวก็จะเป็นแบบนี้ กดอัปเดตนะครับ ก็จะเป็นลิงก์ในลักษณะแบบนี้เลย ซึ่งเวลาที่คุณครูนะครับ ได้บันทึกไว้แบบนี้แล้วนะครับ หลังจากที่คุณครูปิดคอมพิวเตอร์ไป อาจจะไม่ได้ใช้หลายวันนะครับ เป็นสัปดาห์เป็นเดือนเนี่ย เมื่อเราเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ หรือนะครับถ้าเกิดไม่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาที่คุณครูเนี่ยจะต้องมีการเข้าระบบนะครับ มีการเข้าระบบแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะมี สอง แท็บด้วยกันเป็น Student Login กับ Administrator ให้คุณครูเนี่ยกดไปที่ Administrator นะครับ แล้วทำการใส่ Password ที่ตนเองได้ตั้งนะครับ ตอนไหนนะครับ ลองกลับไปดูที่คลิปที่สอง ก็คือตอนเริ่มต้นที่เราสร้างแบบทดสอบเลย ซึ่งในที่นี้ผมก็จะลองใส่ของตัวเองดูนะครับ แล้วกด Login นี่นะครับ ก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการในการบันทึกสิ่งที่ตนเองสร้างหรือแบบทดสอบที่ตนเองสร้าง ต้องบันทึกเป็นลิงก์นะครับ แล้วก็แนะนำว่าให้จำ password ให้ได้ด้วยนะครับผม โอเค นี่คือเรื่องที่สำคัญและจำเป็นมากๆ ต่อไปเราไปเรียนรู้วิธีการส่งแบบทดสอบที่เราสร้างเสร็จแล้วไปให้นักเรียนกันครับ การส่งไปให้นักเรียนก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ให้คุณครูเนี่ยกดมาที่เมนู Publish นะครับ ก็คือการเผยแพร่นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ คุณครูจะกด Preview ดูก่อนก็ได้นะครับ ที่คำว่า Preview your test กดแบบนี้นะครับ ก็จะเจอในลักษณะแบบนี้ แล้วก็ลองกด Preview ดูนะครับ ในฐานะที่เป็นคุณครูก็สามารถกด Preview ดูได้ หน้าตาของแบบทดสอบก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ถ้าเกิดคุณครูไม่ได้มีการสุ่มนะครับ ก็จะเรียงตามข้อ แต่ถ้าเกิดมีการสุ่มก็จะสลับในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครติดตามคลิปที่สองจะเห็นว่าข้อแรกเนี่ยจะเป็นข้อสองนะครับ ส่วนข้ออ่าข้อแรกจะเป็นข้อสอง ส่วนข้อสองเนี่ยจะเป็นข้อสี่ คือพูดได้ง่ายว่าผมไปตั้งค่าให้มันสลับกันนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกความสามารถหนึ่งที่ใช้ได้นะครับอ่าทีนี้เราลองมา preview สิ่งที่เราได้สร้างกันนะครับ แนะนำว่าคุณครูเนี่ยควรจะ preview ดูก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไปให้นักเรียนทำเลยเนี่ย บางครั้งอาจจะมีบางข้อที่ครูเฉลยผิดได้ แต่ถ้าเกิดดูแล้วมั่นใจแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ สามารถที่จะส่งไปให้ได้เลยนะครับ แต่ว่าในที่ที่ผมยกตัวอย่างให้ลองทำก่อนก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตลองทำดูนะครับ นี่นะครับจะง่ายเลยนะครับ อยู่ในหน้าเว็บหน้าเดียวแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม submit อ่านะครับ ในลักษณะแบบนี้ก็จะเห็นว่านะครับ มีบอกเลยว่าข้อไหนเราถูกบ้าง เราได้กี่เปอร์เซ็นต์ เราได้กี่คะแนนนะครับ ในมุมของนักเรียนก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ อ่า ข้อนี้ผมตอบไม่ครบนะครับ ตอบไม่ครบจริงๆแล้วจะมีอีกข้อหนึ่งที่ถูกนะครับ โอเค ข้ออื่นถูกหมดเลยนะครับผม อ่า ทีนี้หลังจากที่เราทดลองเสร็จแล้วนะครับ เราจะกดไปที่ปุ่ม Publish นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นการเผยแพร่ข้อสอบนะครับ หลังจากที่เรากดเผยแพร่แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีลิงก์ที่สามารถส่งไปให้นักเรียนได้เลย ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Group Facebook Messenger หรือ Facebook Group นะครับ หรือผ่านโปรแกรม Zoom โปรแกรม Meet ต่างๆ ก็ได้ในลิงก์นี้นะครับ แล้วก็จะมีคำว่า Resource ให้คุณครูได้กดดูด้วย ส่วนด้านล่างนะครับที่เป็นการตั้งค่าเพิ่มเติมเนี่ยแบบฟรีๆไม่สามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปจำลองตัวเองเป็นนักเรียนสักสองคนครับ โอเคครับ คุณครูก็จะคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ส่งไปให้กับนักเรียน ทีนี้ผมจะลองเปิดเบราว์เซอร์ใหม่ แล้วก็จำลองเป็นนักเรียนสักสองคนนะครับ อ่า นักเรียนจะเข้ามาในลักษณะแบบนี้เลย เจอสองแท็บเมนู คือ Student Login แล้วก็ Administration นะครับ นักเรียนก็จะ enter your name ในที่นี้ก็จะใส่ชื่อลงไป อย่างเช่นผมใส่ชื่อว่ามานะนะครับ แล้วกด start โอเคนะครับ ส่วนอันนี้อีกคนนึงนะครับ จะใส่ชื่อเป็นมีนานะครับ แล้วกด start เช่นกันนะครับ อ่า ทีนี้ผมขออนุญาตทำแบบทดสอบนะครับ คนนี้จะลองทำให้ถูกหมดดูนะครับ คนนี้จะลองทำให้ถูกหมดดู จัดการชั้นเรียนก็จะเป็น Class Dojo ใบงานออนไลน์ เกมเปิดแผ่นป้ายนะครับอ่าใบงานออนไลน์เป็นข้อสี่ เกมเปิดแผ่นป้ายเป็นข้อสอง ส่วนนี้เป็นข้อสาม อันนี้เป็น Class Dojo
A few moments later.
กดส่ง เย้นะครับ ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์สักทีนะครับผม ก็จะเป็นนักเรียนสองคน ซึ่งนักเรียนก็จะเห็นข้อไหนถูกข้อไหนผิดเลยนะครับ แล้วก็มีคะแนนบอกด้วยว่าตัวเองเนี่ยได้ได้กี่คะแนนนะครับ ทีนี้ลองกลับมาดูฝั่งของคุณครูนะครับว่าจะไปดูผลคะแนนหรือว่าสรุปคะแนนของนักเรียนที่ไหนครับ โอเคครับ ในตอนนี้เรากลับมาที่หน้าของคุณครูนะครับ ซึ่งคุณครูจะดูผลลัพธ์ได้สองที่นะครับ ที่แรกก็คือคำว่า resource ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่ที่สองก็คือเมนูด้านซ้ายมือที่เขียนว่า resource เช่นกัน กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเจอขึ้นมาในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ จากด้านบนก็จะมีการค้นหาได้ด้วยนะครับว่าจะตรวจของใครนะครับ จะตรวจกลุ่มไหนนะครับ สามารถ export ได้ไหมนะครับ export ได้ไหมไม่รู้ เดี๋ยวผมจะขอลองดูนะครับว่าได้ไหมนะครับ กด export อ๋อ export ออกมาได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูซิว่ามันเป็นภาษาไทยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้กำลังโหลดอยู่ จะลองพาดูไปทีละส่วนเลยนะครับ โอเค ลองเปิดขึ้นมาดูนิดนึงนะครับผม อ่า ปรากฏว่าเป็นภาษาไทยนะครับ ค่อนข้างที่จะดูง่ายมากเลยนะครับ สิ่งเหล่านี้คุณครูก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์กันต่อได้ ไปวิเคราะห์เป็นแบบทดสอบ ไปทำเป็นวิจัยในชั้นเรียนก็ได้นะครับ โอเคนะครับ มาดูต่อทีนี้ ก็จะเห็นนะครับว่าค่าเฉลี่ยของชั้นเรียนเนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะขึ้นมาบอกตรงนี้เวลาเท่าไหร่นะครับ มีจำนวนคนทำเข้ามาแล้วทั้งหมดกี่คนนะครับ ตอนนี้เป็นสองคน แล้วตรงนี้นะครับก็จะมีสกอร์บอกว่า สูงสุดคือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็แยกเป็นรายบุคคลด้วยนะครับว่าคนนี้ได้สกอร์อยู่กี่เปอร์เซ็นต์ นะครับได้ คะแนนเท่าไหร่นะครับเมื่อผมนำไปกดคลิกที่ชื่อคนนั้นก็จะมีเมนูเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับตรงนี้ นะครับอ่า เริ่มทำตอนไหนทำเสร็จตอนไหนใช้เวลาทำเท่าไหร่นะครับแต่ละข้อเป็นยังไงบ้างนะครับข้อไหนถูกหมดนะครับข้อไหนที่ตอบแล้วไม่ถูกทั้งหมดนะครับอาจจะตอบไม่ครบหรือตอบขาดไปนะครับ ลองดูข้อนี้ที่ยังไม่ได้ตรวจผมลองกดคลิกนะว่าเป็นยังไงนะครับ ข้อนี้ที่ครูยังไม่ได้ตรวจอ๋อสามารถตรวจได้ด้วยนะครับนี่คือความเจ๋งนะ นะครับอย่างเช่นข้อนี้มีหนึ่งคะแนนนะครับกด Save Change ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นข้อไหนที่ครูนะครับใช้เป็นแบบคำถามปลายเปิดหรือนะครับ short answer ที่ให้พิมพ์ตอบสั้นๆเนี่ย ระบบไม่สามารถตรวจอัตโนมัติให้ได้คุณครูก็จะต้องมาดูเองนะครับว่า ข้อนั้นๆเนี่ยนะครับ ถูกหรือผิดถ้าเกิดถูกก็ให้คะแนนไปในลักษณะแบบนี้ นะครับอ่าแบบนี้นะครับ โอเค แล้วในข้อไหนที่คุณครูอาจจะเฉลยผิดหรืออะไรนะครับก็สามารถกลับมาแก้ได้ด้วย สมมุติว่าผมลองปรับเป็นศูนย์คะแนนตรงนี้ นะครับลองปรับเป็นศูนย์คะแนนแล้ว save change สิเกิดอะไรขึ้น อ๋อนะครับสามารถตรวจ ถูกผิดได้เลยนะครับในลักษณะแบบนี้ข้อไหนผิดก็จะเป็นกากบาท โอเคนะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูในชื่อของนักเรียนคนนั้นได้เลยนะครับจริงๆแล้วไม่ต้องกดที่เครื่องหมายถูกผิดก็ได้ สามารถกดไปที่ชื่อของนักเรียนคนนั้นๆได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมเห็นว่ามีปุ่มปริ้นด้วยนะครับลองกด อ๋อเจ๋งมากเลยนี่กดปริ้น โอ้ผมคิดว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับหนึ่งเลยอย่างที่ผมบอกว่าถึงแม้ว่ากราฟิกจะ ไม่ค่อยนะครับอาจจะไม่สวยเท่าเว็บอื่นๆแต่ความใช้งานง่ายเนี่ยผมคิดว่า เป็นในลำดับต้นๆเลยหนึ่งในสามเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมโอเคครับคลิปนี้เราก็ได้เรียนรู้นะครับค่อนข้างครบถ้วนแล้วนะครับเกี่ยวกับการใช้งานเว็บไซต์ testmoz ตั้งแต่การรู้จักเว็บไซต์สร้างแบบทดสอบนำไปใช้ส่งให้นักเรียนตรวจข้อสอบนะครับต่างๆครบถ้วนและทั้งหมดสามคลิปนี้แต่ถ้าเกิดใครอยากทำให้ทำเพิ่มนะครับหรืออาจจะตกหล่นตรงไหนก็ คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์คลิปนี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆสักยี่สิบท่านนะครับเพื่อเป็นประโยชน์มากขึ้นในการนำไปใช้จริงด้วยนะครับก่อนจะปิดคลิปนี้ออกไปอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT shared ในการพัฒนาคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับและนี่คือคลิปวิดีโอคือเว็บไซต์เริ่มต้นแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังมีเรื่องสนุกอีกมากมายรออยู่คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวัสดีครับ